อ่าค่ะพี่พี่ไม้ค่ะวันที่เก้ามีนามีนานี้แล้วค่ะของการรอคอยแล้ว
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่ที่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วอะไรเงี้ยความตั้งใจของทีมงานความตั้งใจของนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วทีนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> พูดไม่ออกก็ตื่นเต้นจริง
ออกมาได้แฟนๆมาหลอกแบบให้การต้อนรับอย่างดี
โอ้โหวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมากขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนเลยอะไรเงี้ย
พี่อัพค่ะเป็นไงคะวันนี้ใกล้แล้วเนาะวันพฤหัสนี้แล้วเก้ามีนา
ครับผม ตื่นเต้นครับตื่นเต้นไม่แพ้พี่ไม้เลยผมว่าผมจะพูดตะกุกตะกักของพี่ไม้ก็ได้แล้วจริงๆตื่นเต้นมากครับคือคือจากที่เราไปถ่ายมาเนาะเราได้ผ่าน process ทุกอย่างมาเนาะเราเห็นว่าแบบว่าทุกคนตั้งใจขนาดไหนแล้วแบบว่าโห มันมันมันสุดมากจริงๆครับแล้วตอนนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วได้รับชมแล้วก็ฝากด้วยครับผมแค่สองวันวันที่เก้านี้แล้วครับผม
พี่พีเป็นไงลูก
ครับผมก็รู้สึก อยากจะบอกตื่นเต้นและดีใจแต่มันก็จะซ้ำทุกคนเนาะแต่ว่าก็ดีใจมากๆครับผมที่มาถึงวันนี้ ทุกคนทำงานหนักรวมถึงตัวเราแล้วก็พี่ๆนักแสดงและพี่ไม้ด้วย ต่างไปตระเวน location ต่างๆ ต่างไปถ่ายในที่ที่ ไม่ได้สะดวกนัก
ได้
<laughs> แต่ว่า
แต่ unseen นะ
แต่ซีนะแต่ทุกคนน่าจะชอบ
อ่า ใช่ครับแต่พอเห็นภาพออกมาแล้ว
ทุกโลที่เราไป ครับ
พอได้ไปทำงานกับทุกคนได้ประสบการณ์ต่างๆ มาก็รู้สึกว่าคุ้มครับ ก็หวังว่าจะคุ้มกับสำหรับคนดูเหมือนกัน
อ่าอ่าเอมี่เหรอลูก ระยะเห็นเบื้องหลังเมื่อกี้นี้ก็คือพุ่งสุดตัว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ คือตอนนี้ก็อยากดูมากๆแล้วอะค่ะ เพราะว่าก็คงได้ดูพร้อมกันกับทุกคนเนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่ามันพลิกบทบาทของทุกคนจริงๆค่ะ ทุกคนตั้งใจมากๆเลย ก็ยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
พี่นิกเป็นไงลูกพี่นิก
ครับ
เป็นไง
ตื่นเต้นมากครับมันเป็นการทำงานครั้งแรกแบบมีบทครับผมปกติไม่มีบท ก็รอลุ้นว่าตัวเองจะเล่นออกมายังไงครับ
เจมาปิดท้าย
ก็ดีใจครับที่ Five Star มีหนังผีออกมา แล้วก็พี่ไมค์ได้กำกับหนังผีที่แบบเป็นแนวน่ากลัวจริงๆครับก็ดีใจที่ที่แบบเรื่องนี้ออกมาแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ
อ่ะพี่มาที่นี่ค่ะทำไมจะต้องมาดูเรื่องหุ่นพยนต์
เอ่อผมว่ามันเป็นมันเป็น หุ่นพยนต์นะครับ เป็นเครื่องรางของขลังอีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรือบางคนที่รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะลึกลับจะน่ากลัวแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาชมกัน
แอบกระซิบได้ไหมว่าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ตั้งเป้าไว้เต็มที่ครับ <laughs> ตั้งเป้าไว้สุดๆครับฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนอุดหนุนหนังไทยด้วยนะครับเรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากยังไงก็ดูหนังไทยกันนะครับ และเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีคุณภาพ แล้วก็ ทุกคนจะชอบครับผมขอบคุณครับ
โอเคเก้ามีนาเจอกันเนาะ
เก้า มีนาเจอกันแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไว้ขอบคุณใช้ถุงไม้ค่ะ